ทริปนี้นะครับเราก็ซื้อทัวร์ไปนะครับเข้าไปในกลุ่มอ่ะแล้วก็อยากไปโบลาเวนนะก็เลยแบบลองไปหาดูว่าแบบเร็วๆเนี่ยมีแบบโปรไฟไหม้ไหมอะไรอย่างงี้เพราะเราไม่ได้แผนล่วงหน้านานนะครับก็ซื้อทัวร์ไปในรถที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับก็นั่งกันไปประมาณสี่คนเองรถตู้เพราะว่าคนไปไม่เยอะนะเป็นวันธรรมดาก็นั่งรถข้ามคืนไปเลยนะครับตั้งแต่จากกรุงเทพไปเนี่ยถึงช่องเมกนะพอไปถึงก็คือเช้าพอดีนะเราก็ไปหาข้าวกินเดินเล่นรอตลาดเปิดเราก็กินกาแฟกินข้าวนะเราก็ได้เห็นพระด้วยนะมีการตักบาตรตอนเช้าเนี่ยแบบเป็นขบวนยาวมากเลยนะเป็นภาพที่แบบดูแล้วว้าวอยู่อะ ก็หลังจากนั้นน่ะพอสมาชิกครบนะสมาชิกเรามีประมาณแปดคนนะครับก็มุดอุโมงค์ข้ามไปยังประเทศลาวนะครับหลังจากขึ้นไปประเทศลาวเนี่ยเราก็ขึ้นรถตู้เลยนะมีรถตู้มารอรับเลยครั้งนี้เราไม่ต้องนั่งรถสองแถวนะครับหลังจากที่นั่งรถตู้เสร็จเนี่ยเราก็ไปที่ตาดฟานเลยนะครับตาดฟานเนี่ยเราเคยมาแล้วนะมารอบรอบที่สามแล้วอะแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้นะ
ตรงนี้เป็นที่เขาเล่นซิปไลน์ คุ้นๆว่าเคย เดินอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเลยอ่ะตรงก่อนที่น้ำตกมันจะร่วงลงมาเหมือนกับตอนที่มากับสายป่าครั้งแรกเลยอะ
รอบนี้เรามาเนี่ยเราก็มาเล่น zipline นะ zipline ที่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีสองแบบมันจะมีแบบเล่นสี่เส้นเล่นสิบเส้นเล่นยี่สิบเส้นอะไรประมาณเนี้ยก็สี่เส้นเนี่ยเป็นอันที่แบบนิยมสุดนะก็จะผ่านจุดสูงๆ นะแล้วก็ผ่านจุดน้ำตกตาดฟานที่เป็นสองอันร่วงลงมาก็เป็นแบบ signature แล้วกันก็ถ้าใครได้ zipline ลงมาในจังหวะที่แบบมีละอองน้ำสวยๆกับแดดดีๆเราจะเห็นสายรุ้งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบอย่างที่เราใช้ถ่ายก็สามารถให้พนักงานอีกคนหนึ่งนะเขาจะมีสลิงคู่ขนานตามมาด้วยนะจะถือ iPhone ตามเลยนะ iPhone เราเนี่ยแล้วก็ zipline ตามเราคู่ขนานเรามาเลยก็ถ่ายรูปให้เราเลยใครไปเล่นช่วงนี้เมื่อก่อนมันจะมีไม้อันหนึ่งนะที่เอาไว้ตีสลิงเนี่ยเอาไว้แบบเพื่อให้เราหมุนตัวหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนเนี้ยไม่มีไม้ให้แล้วนะครับใช้วิธีเหวี่ยงตัวเอานะครับตัว zipline ตัวที่เขาขึงไว้อยู่บนสลิงเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมนะที่เราแบบห้อยแล้วก็มันจะเบรกได้วิวสวยดีแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับสนุกมากกว่านะเวลาเล่น zipline ดูวิวที่นี่ หลังจากเล่น zipline เสร็จเนี่ยเราก็ไปยังบ้านเลยนะครับที่จำปาสักเราก็ไปเตรียมตัวเลยนะเตรียมของเพื่อที่จะแบบเดินไปขึ้นโบลาเว่นเลยนะเตรียมของเนี่ยแพ็คของเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะก็จะไปเตรียมเบียร์โดยส่วนมากนะเตรียมชุดให้มันพร้อมเดินอะไรเงี้ยนะครับก็จากตัวบ้านพักอะบ้านโอลิมปิกเขาเรียกกันบ้านโอลิมปิกไปจนถึงโบลาเว่นเนี่ยจุดกลางเต็นท์เนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะตอนที่เราเดินเนี่ยฝนตกด้วยนะครับก็ตกแบบตลอดทางเลยนะแล้วก็ทางก็ลื่นนะครับรองเท้าที่เราใช้เดินตรงเนี้ยที่เราว่ามันเหมาะกับทางของลาวมากเลยเนี่ยเราชอบใส่สตั๊ดดอยนะเพราะว่ามันแบบเปียกง่ายแห้งก็มันโครงสร้างมันไม่ค่อยมีอะไรนะมันก็เรียบง่ายดี
กล้องกล้อง โอ้โหลื่นนู่นไงเห็นเต่าเต่าทองมานู่น
เราเดินไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่นะถึงที่ราบสูงโบลาเว่นเนี่ยวันที่เราไปเนี่ยไม่มีคนเลยนะครับคือไม่มีเลยมีแค่กรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียวเนี่ยแปดคนทั้งลานเลยนะ
นี่คือแห้งแล้ว ก็คือเปียกอยู่ดีนั่นแหละ เดี๋ยวไปหาจุดที่มันแบบแห้งกว่านี้ วันนี้ทั้งลานเป็นของเราอะมีกันหกคนอะ เชี่ย มันเปียกมาก สงสัยตรงนั้นน่าจะแห้งสุดอะ ลองเดินไปเช็คอีกหน่อย ไปดูนะ เป็นยังไงบ้าง เชี่ยเดินทะลุหมอกไปเลยอะ เชี่ย เชี่ย
ทั้งลานทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนประมาณสัก แปดถึงสิบ สนามบอลนำมาต่อกันนะคือไปอยู่สุดลานอีกข้างจะไม่เห็นอีกข้างนึง texture ของพื้นน่ะมันก็จะเป็นแบบเป็นหญ้าแล้วก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างอุ้มน้ำนะที่เขาเรียกว่านอนบนน้ำอ่ะก็คือที่เนี่ยต่อให้ฝนตกหรือฝนไม่ตกมันก็จะเปียกพอๆกันนะฮะถ้าเราไปกางเต็นท์ตรงที่เป็นทางน้ำผ่านเนี่ยก็จะแบบไม่ใช่แค่เปียกแล้วมันจะเป็นน้ำผ่านมาด้วยนะก็คือต่อให้ฝนหยุดแล้วเนี่ยพื้นก็ยังเปียกอยู่ดีนะครับเวลากางเต็นท์เนี่ยก็ต้องเตรียมเรื่องนี้มาดีๆนะครับพวก ground sheet เนี่ยบางตำแหน่งก็เอาไม่อยู่นะก็คือแบบเราอาจจะต้องหาจุดที่เขาไม่เปียกจริงๆนะครับตอนที่ผมไปนะผมก็เดินวนหานานมากเลยนะ
โคตรสวยอ่ะ โคตรดี
สุดท้ายก็มันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งนะเป็นแบนๆน่ะเราก็เลยกางบนก้อนหินแม่งเลยนะครับก้อนหินก้อนนั้นน่ะมันขนาดประมาณเต็นท์พอดีเลยนะก็เลยแบบขึ้นไปกางบนบนนั้นเลยนะแล้วก็ตำแหน่งที่สมอบกต้องลงเนี่ยเราก็เอาเชือกมัดกับก้อนหินเอาก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่วงถ่วงเอานะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงอยู่นะตอนแรกว่าจะไม่ถ่วงเลยก็กลัวเต็นท์ปลิวนะของแพ็คหลังเราเราก็เอายัดเข้าไปในเต็นท์มันก็ช่วยถ่วงน้ำหนักได้ระดับหนึ่งนะครับก็นอนบนเต็นท์เนี่ยปลอดภัยไม่โดนน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่บนหินเราก็ safe safe หลังจากกางเต็นท์เสร็จเนี่ยก็รีบมาทำอาหารกันเลยนะในช่วงที่เราทำอาหารจริงๆมันแบบใกล้ๆเย็นแล้วนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยยังสว่างมากอยู่เลยนะช่วงเย็นกับช่วงมืดเนี่ยของที่เนี่ยแบบแป๊บเดียวเลยนะคือแบบพอพระอาทิตย์มันลับขอบไปเนี่ยแบบมืดเลยนะเพราะฉะนั้นตอน ห้าหกโมงเย็นนะอะไรที่เรานั่งทำอาหารเนี่ยเหมือนจะแดดจ้าแรงมากเนี่ยแต่ว่าจริงๆมันกำลังจะมืดแล้วนะครับเราก็เตรียมอาหารไปทำกันเยอะพอสมควรนะครับทุกคนก็มาช่วยกันทำอาหารเพื่อที่จะแบบว่าเตรียมกินข้าวเย็นกันตอนกลางคืนพร้อมกันนะแล้วก็กินข้าวเสร็จก็กินเบียร์นะครับมาเดินป่าที่ประเทศลาวเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือเบียร์ลาวนะแล้วต้องเป็นเบียร์กระป๋องด้วยนะป๋องแม่งก็หนักนะเวลาเอามาก็จะเป็นถาดกันแล้วก็ต้องแบกกันขึ้นมาเขาเรียกอะไรไม่แชร์กันคนละหลายๆกระป๋องก็จ้างลูกหาบหาบมาทั้งถาดเลยนะครับหลังจากกินข้าวเนี่ยแล้วก็กินเบียร์เนี่ยอยู่ข้างกองไฟตอนกลางคืนเนี่ย feel ที่แบบโคตรโคตรชอบเลยนะครับ <laughs> คือมันดีมากๆเลยนะมากี่รอบก็ feel นี่คือ feel ที่แบบเจ๋งที่สุดอะคือนับตั้งแต่ช่วงทำอาหารนะแล้วก็ช่วงที่แบบกินข้าวเสร็จก็ช่วงที่แบบเรานั่งกินเบียร์แล้วก็นั่งคุยกันตอนกลางคืนเนี่ยแบบเป็นช่วงที่แบบช่วงที่เราชอบมากที่สุดแล้วจริงๆ หลังจากที่ตื่นมาตอนเช้านะเราก็เก็บเต็นท์เก็บของนะครับก็แผนของเราเนี่ยก็คือเราเดินจากโบลาเวนเนี่ยเพื่อไปตาดเสือนะครับเขาเรียกว่าปัดตาดคือเหมือนตาดเสือนะระยะเดินทางเนี่ยมันก็ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณแต่แผนของเราก็คือเราจะเอาเป้ backpack ของเราเนี่ยทิ้งไว้กลางป่าเลยนะทิ้งแม่งดื้อๆตรงระหว่างทางเนี่ยก็คือจุดเริ่มเป็นทางที่ยากแล้วอะเออก่อนที่ลงเป็นทางทางเดินน้ำเราก็จะเอาเป้ทิ้งไว้นะแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้แล้วเราก็เดินมาตัดขมึดตาดเสือกันต่อนะโดยตัวเปล่าเราถือข้าวเพื่อที่จะแบบเอาข้าวมากินพอมาถึงตาดขมึดตาดเสือเนี่ยแบบโอ้โหแบบว้าวเลยอะคือมันมันสวยมากเลยอะตาดขมึดนะคือตาดเสือเรายังไม่เห็นนะถ้าเรายังไม่เดินต่อเราจะเห็นตาดขมึดก่อนที่จะมีบ้านอยู่แล้วก็จะแบบเขาจะมีเป๊ปซี่ลอยน้ำอยู่นะที่เนี่ยแล้วก็วันที่เราไปเนี่ยก็ไม่มีคนเลยเหมือนเดิมนะครับวันเดียวกันเนี่ยมันไม่มีคนมาเที่ยว
อันนี้ตาดขมึดนะ เดินลงมาประมาณสองกิโลจากจากโบลาเวน แล้วเขาบอกว่าตาดเสืออยู่ตรงเนี้ยต้องเดินขึ้นไปตรงเนี้ย เดี๋ยวขอนั่งดู ตาดขมึดต่ออีกแป๊บนึงนะ สวยอยู่นะ
ที่เนี่ยจริงๆอ่ะเขาบอกว่าติดต่อเพื่อเข้าพักได้นะติดต่อเหมือนอุทยานอะไรเงี้ยนะมันเขาจะมีบ้านพักเป็นหลังๆเลยนะแบบดีเลยอ่ะมีน้ำใช้มีไฟใช้เป็นบางเวลานะก็ใช้เครื่องปั่นไฟเอาในช่วงที่เราเดินไปตาดเสือเนี่ยก็เดินต่อไปอีกนิดเดียวเนี่ยแหละมันคือมันเหมือนหลังสันหินน่ะเดินข้ามไปอีกนิดนึงคือตาดเสือเลยของเราตอนที่เราไปก็คือเราลงเล่นน้ำเลยนะเล่นแบบเดินวนเลยตรงนั้นน่ะเดินมุดใต้น้ำตกเลยนะก็น้ำค่อนข้างแรงอยู่นะแต่แบบก็ไม่ได้น่ากลัวมากคนไม่ไม่กลัวแล้วก็เดินไปเดินมาได้เลยนะแถวแถวนั้น
ฮะอันนี้คือไฮไลท์เลย
ใช่สวยสุดของทั้งหมด
อันนี้คือสวยจริง
เราก็ได้กินกาแฟด้วยนะ แล้วก็กินเป๊ปซี่ กินข้าวเสร็จเราก็เดินกลับ ช่วงที่เดินกลับเนี่ยเราก็เดินกลับมาหา backpack ของเรานะ เสร็จเราก็เดินกลับมายังบ้าน หมู่บ้านโอลิมปิกของเราเหมือนเดิมนะ ก็คือระยะทางที่จุดที่รถมารับได้เนี่ย คือมันจะเป็นทางที่เขากำลังสร้างเขื่อนอยู่นะ ซึ่งอีกแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะ คือหลังจากที่เขื่อนตรงนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะที่เราคิดนะ เราก็เดาว่าการท่องเที่ยวตรงนี้ไม่รู้มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะ เพราะว่าจุดทางเดินที่เราเดินได้หรือเดินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาจะกักน้ำค่อนข้างเยอะนะ ทางเดินก็อาจจะไม่เหมือนในช่วงที่เราไปแล้วนะ
ตอนนี้เดินขึ้นมาจากตาดเสือแล้ว กำลังเดินกลับไป ที่ เปลี่ยนชุดนะ นี้รอแช่น้ำรอคนอื่นอยู่นะ นี่ทางข้ามน้ำแล้วก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวรอดู
หลังจากมาที่บ้านเสร็จเนี่ยเราก็เอาของออกจากกระเป๋าตากชุดตากอะไรเพื่อแบบไม่ให้มันหนักเพื่อให้น้ำมันออกไปบ้างนะตกเย็นเราก็ทำอาหารกินโอที่นี่เราจัดเต็มแบบคาราเบลมากเลยเพราะว่ามีครัวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เขาทำอาหารเต็มที่นะหลังจากทำอาหารเสร็จกลางคืนก็นั่งคุยกันแต่ว่าวันนี้เราก็แบบกินข้าวเสร็จเราก็เข้าไปนอนเลยเพราะเรากินเมื่อวานแบบอยากได้ feel เมื่อวานมากกว่า ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะครับที่นี่ก็มีการตักบาตรข้าวเหนียวนะคนลาวตักบาตรข้าวเหนียวกันเป็นอะไรที่แบบทำเป็นวิถีชีวิตปกติเลยเป็นเรื่องปกติเหมือนตื่นมาแล้วแบบเราต้องอาบน้ำแปรงฟันอย่างนี้เลยก็เราก็ไปขอเขาดูนะเราไม่ได้ไปตักด้วยนะเพราะว่าเราก็แค่อยากเห็นบรรยากาศเฉยๆนะแล้วก็กินอาหารเช้าเรากินข้าวต้มนะที่เนี่ยแถวแถวหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านจำปาสักเนี่ยเขาก็ปลูกกาแฟเป็นหลักนะรายได้ของเขาก็คือเขาคั่วกาแฟที่นี่เองเลยนะเขาขายที่นี่ด้วยนะแล้วก็เขาเอากาแฟของเขาเนี่ยไปขายต่อให้คนในประเทศลาวเนี่ยใครที่จะซื้อเมล็ดกาแฟนะซื้อที่หมู่บ้านจำปาสักเลยนะเพราะว่าหลุดไปจากที่นี่แล้วก็หาซื้อยากแล้วนะจะไปซื้อตรงช่องเม็กตรงด่านก็ส่วนมากจะเป็นเมล็ดกาแฟดาวเท่านั้นเลยนะออกจากหมู่บ้านเนี่ยเราก็ไปยังตาดเยืองต่อนะตาดเยืองเนี่ยไม่ต้องเดินนะครับก็คือจอดรถเสร็จเนี่ยเราก็เดินลงจากรถตู้เนี่ยไปยังจุดที่ชมน้ำตกได้เลยนะอาจจะต้องเดินลงเนินนิดหน่อยแต่ว่าระยะทางเดินนี่ก็แบบห้าร้อยเมตรอะไรเงี้ยก็คือยังเดินไปได้ไม่ทรมานอะไร ก็ที่นี่ก็จะเป็นแบบมีศาลาอยู่กลางน้ำตก เป็นจุดที่เอาไว้มองน้ำตกแบบเป็นหมุดค่อนข้างดีมากเลยนะ ก็คือไปยืนตรงนั้นก็จะเห็นน้ำตกละอองน้ำผ่านหน้านะ คือได้ feel ที่แบบมันไอน้ำผ่านหน้าเรามานะ แต่ว่าจุดที่สวยก็คือก็คือเราต้องห่างออกมาหน่อยหนึ่งนะ จะเห็นว่าน้ำตกมันตกมาจากตรงไหน มันตกไปใส่อะไรแล้วละอองน้ำมันเกิดตรงไหน เราว่าตรงเนี้ยมันมันเห็นเป็นวิวกว้างนะ
โอเค
ตาดเยืองเสร็จเนี่ยเราก็กลับเลยนะ เราก็กลับมายังปักเซนะ แล้วก็ข้ามด่านช่องเมกกลับมายังที่ประเทศไทยเลยนะครับ หลังจากที่มาประเทศไทยเนี่ยเราก็ขึ้นรถตู้เพื่อที่จะกลับกรุงเทพเลยนะครับ ทริปนี้เราก็ใช้เวลาไปประมาณ สามวันสองคืนนะ ประมาณรวมเดินทางด้วยนะ แล้วก็ค่าทริปเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ถ้าเราหาจังหวะดีๆ หาโปรที่แบบว่าใกล้ๆวันหน่อยนะ ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาอะไรเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยแย่งกันเท่าไหร่นะ ก็ใครอยากไปลอง feel อะไรแบบเนี้ยที่เนี่ยนะมีมีที่เดียวนะ เขาแบบเป็น signature เรื่องการนอนบนน้ำนะ ก็ถ้าใครใคร safe safe หน่อยก็หาจุดกลางที่ดีนะ หรือหรืออาจจะไปกางบนหินก็ดีเหมือนกันนะครับ ทริปนี้เราก็เริ่มทำหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาเกือบสองปีนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลองกลับมาทำเหมือนเดิมดูนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ เราก็จะไปเที่ยวเท่าที่เราไปได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค จบทริปแค่นี้